สวัสดีจ้าวันนี้แพทออกมากินเบอร์เกอร์ข้างนอกนะจ๊ะ ที่ต้องมาอัดเสียงทับเพราะอะไรรู้เปล่า เพราะว่าในร้านเปิดเพลงดังมาก เมื่อกี้ลงวิดีโอไปแล้ว ครั้งหนึ่งต้องลบทิ้ง เพราะว่าโดนลิขสิทธิ์เพลง อันนี้ก็เป็นบริเวณ รอบๆนะ ในมอนี่เป็นมอใหม่นะเขาเพิ่งจะสร้างเสร็จ มีร้านค้าแล้วก็พวกร้านอาหารอะไรมา เยอะแยะไปหมดเลยร้านใหม่ๆเยอะเห็นไหมแพทถ่ายรอบๆให้ดู มอใหญ่มาก มีที่จอดรถกว้างขวาง ที่จอดรถเขาก็จะอยู่ตรงกลาง รอบๆเขาก็จะเป็นตึก แล้วก็มีร้านขายอาหารขายเสื้อผ้าขายเครื่องสำอางเยอะแยะไปหมดนู่นสองคนพ่อลูกเขาก็เดินไปนู่นแล้ว นำหน้าไปแล้ว เวลาแพทออกไปกินข้าวข้างนอกนะ ตามร้านข้างนอกนะ ร้านอาหารแถวเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรทำไมชอบเปิดเพลงเสียงดังไม่รู้ <laughs> เปิดเพลงเสียงดัง เปิดเพลงเสียงดังก็ทำคลิปไม่ได้นี่ฮาบิทเบอร์เกอร์นะ มากินร้านฮาบิทเบอร์เกอร์ร้านนี้สามีชอบกินมากเขาบอกเบอร์เกอร์อร่อย แต่แพทก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ กินได้ตามใจสามีและลูกอยู่แล้วนี่ KEVIN ก็เดินออกมาบอกแม่ในร้านเปิดเพลงนะเพราะว่า <laughs> แม่จะทำวิดีโอไม่ได้ใช่ไหม ถึงในร้านก็มานั่งรอพ่อเขาไปสั่ง มานั่งรอกัน KEVIN เขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์เขาจะเอาโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอด้วยเขาว่าโทรศัพท์เขา <laughs> โทรศัพท์ นี่ ก็เอาน้ำมากินก่อน น้ำที่นี่เติมฟรีได้ตลอดเลยนะ พวกน้ำพวกไอโซดา ก็มีพริกดอง พริกดองอร่อยมาก มันมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเนี่ย เม็ดเล็กๆกลมๆนะเผ็ด เม็ดใหญ่ๆยาวๆนะไม่เผ็ดนี่สามี อ่านขานั้นเขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์ สองคนแม่ลูกก็ผัดกันถ่ายวิดีโอสนุกสนาน <laughs> แดดร้อนมากต้องออกมานั่งข้างนอกเพราะอะไร ไม่ใช่ว่าหลบเพลงหลบอะไรหรอกนะ ข้างนอกก็มีเสียงเพลง เพราะเขามีลำโพงติดไว้ทั้งในร้านทั้งนอกร้าน นั่งนอกร้านก็มีเสียงเพลง ออกมานั่งนอกร้านเพราะอะไร ในร้านคนเต็มแน่นเอียดเลยไม่มีที่นั่ง <laughs> มาทีหลังมาถึง 11 โมงไม่มีโต๊ะนั่งต้องมานั่งข้างนอกเลย ให้ KEVIN ถ่ายให้ชิมพริก พริกอร่อยนี่นี่พริกอันเนี้ย พริกเนี้ยมีรสเผ็ด เผ็ดคนไทยกินได้เลยอะเผ็ดเยอะนะ ไม่ใช่เผ็ดน้อยๆนะ เผ็ด เผ็ดแบบ นั่นเลยแหละ นี่ก็ไอเม็ดใหญ่ๆนี่ไม่เผ็ด อันนี้อันนั้นอร่อยเด็กๆกินได้อยู่ แบบคนกินไม่เผ็ดมาก KEVIN เขาก็โฟกัสให้หน้าดู โฟกัสให้แม่ นะผัดกันถ่าย <laughs> แม่ลูก นั่งรอข้างนอกร้อน นี่อาหารก็มาแล้ว อันนี้เป็นสลัด สลัดไก่นะ สลัดไก่ย่างนะ ไก่ย่าง กินกับไอ้เนี่ย onion ring หอมหัวใหญ่ทอดนี่อันนี้ของสามีก็เป็นเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย ของชอบเขาแหละพ่อลูก ชอบกินกันในโต๊ะก็โยกไปโยกมาแหม โต๊ะไม่ได้มาตรฐานเลยโยก <laughs> นั่งข้างนอกมันต้องหาอะไรรอง เก้าอี้มันโยก แพทตั้งกล้องไม่ได้เพราะอะไรเพราะโต๊ะมันโยกไปโยกมา ตั้งกล้องไม่ได้ ถือกล้องเอา เคเว่นเขากินเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายเหมือนกัน มีแพทนี่แหละ แพทนี่แหละกินสลัด มีแต่แพทนี่แหละกินสลัด สลัดไก่ แต่อร่อยนะ เอาไก่ย่าง ไก่ย่างมาย่างแล้วก็กินกับน้ำสลัด รสชาติดี onion ring เขาก็อร่อยอร่อย กินกับผัก กินคู่ มันไม่เลี่ยนเพราะอะไรวะ มีพริกดองเห็นไหม แพทหยิบพริกมาเพียบเลย ข้างในมีพริกเป็นนี่เลยนะ เป็นถังๆเลยนะ พริกดองนะมีตั้ง 6-7 ชนิด เลือกเอาเลยจะเอาชนิดไหนอ่ะ มีสารพัดพริกเลย เพราะคนที่นี่คนเม็กซิกันอยู่เยอะ พริกคนเม็กซิกันเนี่ยกินเผ็ด ก็เลยมีพริกกินมากมาย ไม่ต้องกลัวว่าความเผ็ดจะไม่มี มีทุกที่ ถ้าไปร้านอาหารที่นี่นะ แถวแถวบ้านแพทนะ จะมีพริกให้ตลอดนะ เพราะว่าคนที่นี่เขากินเผ็ดกันนะ โอเคนะเราก็ใส่น้ำราดเข้าไปแล้วก็กิน เป็นสลัด ที่จริงแพทก็จะไม่กินนะเนี่ยสามีสั่งให้แพทบอกว่าแพทเอาแต่ onion ring กับเฟรนช์ฟรายอย่างเดียว สองอย่างเนี้ยกินสองอย่างนี้ก็พออย่างอื่นแพทไม่กิน เขาก็เลยสั่งมาให้ เขาบอกว่าให้ลองสั่งมาให้แพทสั่งมาแพทก็กิน KEVIN กินเบอร์เกอร์ วันนี้ KEVIN กินเบอร์เกอร์นานหมด เพราะเขากิน pot sticker จากบ้านไปแล้ว เมื่อเช้าทอด pot sticker ให้ ติ่มซำเมื่อเช้าทำติ่มซำให้ก็เลยเขากินก่อนไปว่ายน้ำแล้วกลับมาจากว่ายน้ำเขาก็ยังไม่หิว วันนี้ก็เลยกิน soft ๆกินเบาๆเขาไม่ต้องรีบวันไหนหิวมากนะหมดภายใน1 นาทีนะเบอร์เกอร์อันใหญ่ๆเนี่ยปุบปับปุบปับหันมาหมดแล้วอยากจะทำวิดีโอบ้างเอาโทรศัพท์เขาถ่าย <laughs> โทรศัพท์เครื่องน้อยๆเขาเนี่ยข้างนอกนั่งติดถนนเนี่ยข้างนอกเป็นถนน onion ring เขาอร่อยมากนะไม่รู้ทอดยังไงกรอบกรอบกรอบมากอ่ะกรอบแบบชนิดว่ากรอบกรอบอร่อยแล้วแป้งก็มีไม่มีรสชาตินะแป้งก็ออกรสนะไม่ใช่ว่าแป้งจืดๆนะแป้งเขาปรุงรสแล้วก็ทอดกรอบสุดๆอ่ะแพทนี่อยากได้สูตรเลยอ่ะอยากได้สูตรมาทอดเลยกรอบมากอร่อยสุดๆนี่สามีเขาก็ enjoy มากเขาก็กินชอบแพทไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกตามใจสามีและลูกก็อยากไปกินกันก็ไปส่วนตัวแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอาหารฝรั่งเนี่ยกินอะไรง่ายๆอยู่บ้านก็กินได้ง่ายๆเมื่อกี้กลับมาก็มานั่งตัดต่อวิดีโอตัดต่อไม่เสร็จทำไงก็ลบเสียงเพลงไม่ได้ก็เลยต้องมาอัดเสียงทับก็เลยไปนั่งกินแกงไปละแกงไก่ขนมจีนแกงไก่ทำคลิปแล้วกำลังลงแล้วก็มาตัดต่อนี่แหละวิดีโอกินเบอร์เกอร์นี่แหละร้านไปร้านเกาหลีก็เหมือนกันนะไปร้านไอ้บาร์ไป Korea barbecue ที่แพทไปเปิดเพลงดังมากโอ้ กินข้าวในบ้านเนาะดีที่สุด ไม่ต้องเปิดเพลง ไม่มีใครเปิดเพลงเสียงรบกวน <laughs> เวลาทำคลิป <laughs> แต่ก็อยากจะพาออกไป แพทย์อยากจะพาออกไป เที่ยวข้างนอกดูบรรยากาศข้างนอกนะ แต่ร้านเวียดนามไม่เปิดเพลงนะ แต่เป็นแต่ร้านฝรั่งอะแหละ ส่วนมากร้านเวียดนามจีนอะไรนี่จะไม่ค่อยเปิดเพลงหรอก เปิดก็จะเปิดไม่ค่อยดังมาก เป็นร้านฝรั่งนะจะเปิดเพลงดังมาก จะกินกันไปเรื่อยๆ อันนี้ตอนนี้ แพทก็กินไม่หมดหรอก เนี่ยเหลือห่อกลับบ้านมาอีก แพทกินไปครึ่งเดียว อันเยลิงก็กินไม่หมด อิ่มก่อนมันเยอะมากเลยนะ อิ่มก่อนก็เลยกินไม่หมดอ่ะล่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวแพทก็ให้เปิดเพลงให้ฟังไปก่อนนะ แล้วก็ดู KEVIN กินไปก่อน แพทก็จะ หยุดพาก ไปก่อน <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรจะพูด ดู KEVIN กินไปก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวก็มาเจอกันคลิปหน้า อยากจะพาไปเที่ยวไหนว่าจะพาไปกินเฝอซะหน่อย อยากหาเดี๋ยวชวนน้อยไปกินเฝอด้วยกันดีกว่าวันหลังนะ เดี๋ยวถ่ายคลิปที่ร้านเฝอให้กินเฝออาหารเวียดนามอ่ะ ไม่ได้ไปกินนานแล้ว อยากไปกินเฝอ โอเค จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ มาดู KEVIN กินไปเรื่อยๆก่อนนะ บ๊ายบาย